โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online Server Class สาม กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็อยู่กับอาชีพ Super Novice นั่นเองนะฮะ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเซตการ์ดนะครับ ที่เข้ามากับ สิบเจ็ดจุดสอง เนาะ แล้วก็เป็นเสริมให้กับสาย FM นะครับ Fatal Menace นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนเนาะว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับผมที่เสริมเข้ามานะครับ ก็อ่ะใบแรกน่าจะรู้กันแล้วเนาะที่ผม test ให้ไปนะครับ ก็คือเซลอ่าซีเวสนะครับผม พ <laughs> อดีออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับซีเวสไม่อ่าวีนอมละกันนะผมเขาเรียกขออ่านว่าวีนอมเนาะเพราะว่ามันเป็นรากศัพท์น่าจะเป็นรากศัพท์ของคำว่ามีพิษเนาะโอเค อันนี้ก็คุณสมบัติตามตรงตัวนะครับ ก็คือ เอ จี บวกสอง Dex บวกหนึ่งนะครับ Max เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ของ skill Fatal Menace แล้วก็ Triangle Shot สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้คุณสมบัติการ์ดเดี่ยวๆของใบนี้เนาะ แล้วก็เมื่อใส่คู่กับ Sinister Buffalo Bandit นะครับผม แล้วก็ Air Elise Card นะครับ ก็เพิ่ม damage ของ Fatal Menace อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอา Triangle Shot ด้วยเนาะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ทุกๆการอัปเกรดของรองเท้า สองขั้นนะครับ เพิ่ม damage ของ skill Fatal Menace อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตีบวกของอาวุธนะครับ ทุกๆสองขั้นก็เพิ่ม skill ของ Triangle Shot อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นใบแรกเนาะ ต่อมาใบที่สองนะครับ ที่สองและที่สามนะครับ ก็อยู่ไหนนะ อยู่นี่ โอเค ปึ๊บ โอเค อ่ะ ใบนี้เนาะ Sinister Buffalo Bandit ครับผม ไม่แน่ใจว่าออกต้าหรือออกเตอร์นะครับผม เพราะว่าฟังใน Google มันออกเตอร์นะ <laughs> แต่ผมอ่านตรงตัวไปหน่อย อาจจะต้องขออภัยนะครับ ก็เอาใบนี้เข้ามานานแล้วเนาะ ก็อ่ะ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค บวกห้านะครับผม แล้วก็ถ้าใส่กับอาวุธอ่าประเภท dagger นะก็คือมีดนะครับผม ก็ถ้าอัปเกรดถึงขั้นสิบเนาะ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค ให้อีก ยี่สิบ หน่วย ถ้า สิบสี่ ก็ให้อีก ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ถ้าใส่คู่กับ Shotgun Buffalo Bandit นะครับผม ก็เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพแล้วก็ทางเวทมนต์ต่อศัตรูขนาดเล็ก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็อยู่ในการ์ดอาวุธเนาะ โอเค ต่อมาใบสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Alias Card นั่นเอง เป็นใบที่ผมหายากมากนะ <laughs> รู้สึกว่ามันจะอยู่ในดัน ที่เข้ามาใหม่เนาะที่มันอยู่ในโหมดง่ายนะคนไม่ค่อยลงกันนะครับผมก็อุ๊ยกว่าจะได้มานะครับอันนี้ก็ เอ จี บวกสองเนาะ Max เอช พี Max เอส พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ของ skill อ่า Envenom นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ skill ของโจรนะครับผมอันนี้เนาะ โอเคอันนี้ใส่ในส่วนของรองเท้านะครับ โอเคอันนี้ผมก็ไปถอดการ์ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนะฮะในของ รองเท้า อาร์ ซี บวกสิบนะครับผมออฟช่างมันนะฮะ <laughs> แล้วก็ Patent นะครับผม Patent อ่า Best Life นะครับ ผมก็เหลือแต่การ์ด Peony อยู่นะฮะที่บวกค่าฮิตเนาะ ก็ถอดการ์ดไอ อ่าวันเดอร์เขียวออกไปนะฮะอันนี้บวกสิบสองเนาะนะครับ ของสวมใส่ตามนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับหมวก อาร์ ซี ยังไม่ได้บวกสิบเอ็ดนะครับก็เลยเอามายังไม่ได้เอามาใช้นะฮะ โอเค Shadow ก็เหมือนเดิมนะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คืนก่อนนะครับพอดีไปเก็บเวลใช้เป็น แอปสองนะฮะ อ่ะตามนี้นะครับผม status ก็ตามนี้นะครับผมโอเค โอเคเดี๋ยวลองแบบว่ายังไม่ใส่เซตการ์ดนะฮะ โอเค ตีเข้าไปออกมา แสนแปดแสนเก้าเนาะแสนเจ็ดก็มีนะครับ โอเค ก็ประมาณแสนเจ็ด กลางๆเนาะจนถึงประมาณแสนเก้านะครับผม ครับ แต่ออกบ่อยก็คือประมาณช่วงแสนแปดแสนแปดแสนเก้าออกบ่อยอยู่นะฮะ อันนี้คือยังไม่ใส่เซตการ์ดนะฮะ โอเคอ่ะต่อมาเดี๋ยวใส่เซตการ์ดเข้าไปนะครับ นี้ใส่อาวุธเนาะปั๊บแล้วก็อันนี้ใส่รองเท้านะครับ โอเค ปึ๊บอ่า เอช พี เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็ ใส่เข้าไปปั๊บเรียบร้อยนะครับผม โอเค สองแสนห้านะครับ โอ้ ค่อนข้างเยอะนะฮะ จาก แสนเจ็ดถึงแสนเก้านะครับ ขึ้นมาเป็นประมาณสองแสนกว่านะครับ เอ้ย ลืมไปเรามี skill เรียกนางฟ้านะครับผม regen ให้ชึบ สองสองสองสามเนาะ สี่ ครับ สองห้าเนาะก็ประมาณสองแสนสองถึงสองแสนห้านะครับ โอ้ถือว่าแรงขึ้นเยอะนะ ครับ โอเค ก็น่าจะเห็นภาพกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของเซต damage ก็เร่งขึ้นมาเยอะอยู่นะ ถ้าแบบเอ้ยยังไม่ใส่การ์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะ คำถามต่อมาถ้าแบบเอ้ยแล้วถ้าแบบเทียบกับการ์ดที่ใช้ทั่วไปปกติเนาะก็ อ่าอย่างเช่นอ่าประดับนี้น่าจะเป็นอ่าการ์ดค่อนข้างจะบังคับเนาะน่าจะไม่มีอะไรมาแทนนะฮะ ในณตอนนี้นะ ส่วน อาวุธนี้น่าจะ อ่าเป็นในส่วนของวันเดอร์เลอร์เขียวเนาะถ้าแบบเอ้ยอยากจะใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เทียบแบบเทียบกับการ์ดวันเดอร์เลอร์เขียวอะไรพวกนี้นะฮะก็ damage อ่าตอนที่ผมยังใช้อันนั้นอยู่เนาะอ่ารองเท้าในอาวุธเนี่ยเป็นวันเดอร์เลอร์เขียวแล้วก็รองเท้าเป็นนักดาบจากดันกิฟนะฮะผม ก็ damage ใกล้ๆกันนะรู้สึกว่าแต่ว่าอันนี้เหมือนจะแรงกว่านะครับผมเหมือนจะแบบเอ้ยออกออก damage ที่แบบสูงกว่ามาหน่อยๆนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณคือ สองห้าเนี่ยมีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแต่ว่าในความถี่ของการออกเลขนะครับออกเลขเนี่ยน่าจะอันนี้น่าจะเยอะกว่านะครับเพราะออก สองสามสองสี่ค่อนข้างเยอะนะฮะ โอเค เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ การลอง test ให้นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ได้ใส่การ์ดอะไรมาแล้วเรามาใส่การ์ดเซตนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงขึ้นมาเยอะอยู่นะครับผม โอเคแต่ว่าในที่ประเด็นก็คือนะครับการ์ดในส่วนของรองเท้าเนี่ยตอนนี้น่าจะค่อนข้างหายากไม่ค่อยมีใคร ไปล่ามาขายสักเท่าไหร่นะครับผมก็แย่งกันนิดนึงนะครับระหว่าง อาชีพโจรนะโจรกับซุปโนนะครับผมก็แย่งกันนิดนึงอันนี้ของผมโชคดีตรงที่ว่าประกาศรับแล้วก็มีคนทักมาว่าเอ้ยยังหาอยู่ไหมก็เลยแบบเออโอเคก็ เอามานะครับผมก็ต้องขอบคุณที่เขาซื้อมาด้วยนะฮะ ให้มาขายผมด้วยนะครับผมก็ต้องแบบเออขอบคุณจริงๆนะครับ หาหามาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็ในเรื่องของการถอดการ์ดนะครับผมแน่นอนนะฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับปอนรับจบนะครับลองติดต่อได้นะครับผมอันนี้ผมก็ใช้บริการเข้ามานะแล้วก็ ดีตรงที่ว่า ของ Not for sale เขาก็รับถอดนะครับผมก็อ่าไม่ต้องให้ ไอ ดี นะ อันนี้เขาก็มีวิธีของเขาอยู่นะครับผมใครสนใจก็ลองติดต่อเข้าไปดูนะครับผมนี่ก็ราคาไม่แพงนะช่วงนี้ มีกิจถอดการ์ดอยู่นะฮะราคาก็ลดลงนะครับผมยังไงก็ลองสอบถามเขาดูนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับในการลอง test เซตการ์ด สาย FM ของ Super Novice นะครับผมความจริงมันเป็นของก็จะเซตการ์ด เอส ซี นะแต่ว่า เอส ซี ไม่ค่อยไม่น่าจะได้ใช้กันนะฮะ ซุปโนน่าจะใช้มากกว่าเนาะ โอเคครับก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง PongsadhornCh เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับหรือใครเข้ามารู้สึกเอ๊ะยังไม่ใช่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยเข้ามา ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมอย่าง ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ